อารมณ์เหมือนแบบตักน้ำแล้วแม่งมีสะเก็ดน้ำแข็งอะลาดลงไปในตัวคือผมต้องปิดปากอยู่เนี่ยร้อง อาบน้ำเหมือนชักกี้แม่งเอาใบมีดโกนมาเกรียดหลังผมเนี่ย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็กราบสวัสดีสีไม่ก็ พบกับเด็กขุนวัวนะครับทุยไม่ใช่นะก็อยู่ในรายการทอล์กเด็กขุนวัวดีกว่าผมก็มาเล่าต่อนะครับนะก็ใกล้จะจบแล้วนี่ก็เหลือแค่อีก2 EP เริ่มเข้าเรื่องเลยแล้วกันจังหวะที่รถมารับผมกับไอ้ฟุกอ่ะมันได้คุยกับคนที่อายุประมาณสัก32นะครับเนาะคือผมไม่รู้อ่ะไปคุยกันอีท่าไหนอ่ะก็อาจจะมีคอเสียวหรือนู่นนี่นั่นของอะไรของมันไปคือมันจังหวะนั้นก็ผมก็เข้าใจน้องนะคือผมก็เคยเล่าผมก็เคยนอนกับผู้หญิงเคยไล่แม่งลงไปซื้อของเซเว่นซื้อนู่นซื้อนี่ผมก็เข้าใจอารมณ์ผู้ชายอ่ะและคือช่วงนั้นคือมันไม่ไหวแล้วมันต้องไปแล้วผมก็ไม่ทราบว่าอะไรครอบงำมันถึงต้องพาผมละหกละหีเล่ร่อนไปที่โรงงานใหม่นะครับก็เข้าเรื่องผมก็นั่งรถจากที่ผมออกจากที่อยู่เถ้าแก่เก่าเนี่ยประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับเนาะก็ไปถึงนู่นประมาณสัก5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะครับประมาณนี้มีป้าเขารอรับนะครับรอรับเพื่อจะเข้าไปอยู่ที่โรงงานไปถึงที่พักแล้วก็ได้นอนพักทีเนี้ยตื่นเช้ามาผมก็ได้ไปทำงานเลยต้องบอกก่อนว่าโรงงานใหม่เนี่ยเป็นโรงงานเกี่ยวกับพวกทำข้าวเกรียบทำขนมทำลูกกวาดทำหาทำเหวทำเหี้ยอะไรของแม่งหลายๆอย่างอ่ะเกี่ยวกับพวกขนมไหว้เจ้าอะไรแบบเนี้ยไอ้ฟุกเนี่ยได้ไปทำเกี่ยวกับพวกทำงานทั่วไปคืออันไหนว่างไอ้ฟุกก็ไปทำอ่ะงานแผนกไหนว่างไอ้ฟุกก็ไปทำคือ standby อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยได้เข้าแผนกทำลูกกวาดนะครับทำลูกอมเป็นลูกอมเหมือนลูกอมได้หลายสีอ่ะเป็นเหมือนลูกอมที่เราทำเองอ่ะพี่น้องเคยเห็นน้ำตาลหรือเขาไม่ได้เรียกว่าน้ำตาลหรอกมันเป็นอะไรที่แบบของเหลวแบบเหนียวเหนียวเนี่ยเหมือนน้ำผึ้งแล้วก็เอามาใส่เครื่องมันก็จะหมุนเนี่ยครับ ที่แบบเหมือนใน TikTok เขาจะเอามาตัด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 อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นขนมมือทำเองผมก็ได้เข้าแผนกนั้นนะครับเนาะก็ทำเฉพาะลูกอมเลยของผมนะมีแต่ลูกอมอย่างเดียวก็งานแรกที่ผมทำก็คือมันแบบให้เอาของเหลวอะมาใส่เครื่องแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยคือพี่น้องเข้าใจไหมว่ามันเป็นของเหลวนะครับถ้าเราทำไม่เป็นเนี่ยมันตกพื้นมันก็เปื้อนดินคือผมอะพยายามทำเว้ยแต่มันทำไม่ได้คือมันไม่ใช่งานง่ายๆอะมันต้องใช้จังหวะหมุนเนี่ยและแม่งประคองแบบคือถ้าประคองไม่ดีมันก็หลุดอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าของง่ายผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่ของง่ายสำหรับผมเว้ยแล้วผมก็ทำอยู่สักโหทำอยู่เป็นเกือบอาทิตย์นะผมก็ยังทำไม่ได้เว้ยมันก็ยังมีตกมีอะไรบางทีมันก็ไม่ตกนะคนที่ทำงานกับผมอ่ะที่เป็นผู้ชายอ่ะด้วยกันอ่ะคือเขาก็ทำท่าเหมือนไม่พอใจผมเนี่ยว่าทำไมผมทำไม่ได้สักทีวะเนี่ยมันทำยากนักเหรอผมนี่แม่งอยากบอกไม่เลยนะเว้ยว่าเหี้ยมึงคิดว่า ที่มึงให้กูทำเนี่ยมึงเอาน้ำตาลมาปั้นเป็นขนมไข่ขี้เกียจเหรอไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยที่กูจะมานั่งปั้นเหมือนปั้นน้ำมันปั้นวัวปั้นควายเนี่ยคือแม่งต้องใช้จังหวะมากเว้ยมันไม่ใช่ว่าคือเอาไปวางแล้วแม่งจะหมุนหรือดึงนวดเหมือนในคลิป TikTok อ่ะอันนี้มันเป็นเครื่องที่แบบมันหมุนเร็วอ่ะค่อนข้างที่จะหมุนเร็วเลยนะแล้วผมแม่งจับไม่ทันอ่ะคือมันร่วงอ่ะแล้วผมก็ทำไม่ได้ผมก็รู้สึกว่าแบบผมไม่อยากอยู่แล้วอ่ะจังหวะนั้นนะผมแม่งอยากจะกลับบ้านแล้วผมต้องบอกก่อนว่าที่ผมอยากกลับเนี่ยหนึ่งเลยโรงงานนั้นอ่ะที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคือหนึ่งไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้ผมไม่ชอบเลยคือแบบคนงานอยู่ในโรงงานนั้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีประมาณสัก20คนห้องน้ำที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะมีอยู่ห้องเดียวเว้ยแล้วแม่งก็ติดติดดับดับพังพังอ่ะเพื่อนคิดดูนะว่าแม่งเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็ใช้ได้เว้ยคือเข้าใจอารมณ์ที่เกาหลีปะเราทำงานตอน6 โมงเย็นเราเดินออกมาเนี่ยบอกเลยว่าแค่เราเดินออกมาเราก็หายร้อนแล้วนะครับอยู่ในที่ทำงานอ่ะมันอาจจะไม่เย็นคืออากาศมันไม่หนาวอ่ะในห้องที่ทำลูกอมนะพอเดินออกมาแค่ประมาณสัก2 หรือ 5 นาทีเงี้ยแม่งก็หนาวแล้วอ่ะเพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวไงพอตกเย็นมาแม่งหนาวแล้วเย็นๆมาเนี่ย10 กว่าองศารอแล้ว11หรือ12แล้วช่วงประมาณสักบ่าย 4บ่าย 5 โมงเนี่ยมันเริ่มเย็นแล้วเริ่มหนาวแล้วคือเราเดินออกมาใช่ไหมผมเลิกงานตอน5 โมงหรือ6 โมงแหละผมจำไม่ได้เหมือนกันเดินออกมาเนี่ยผมก็หนาวแล้วแล้วจังหวะเว้ยคนไทยเข้าใจปะมันไม่เหมือนคนเกาหลีคนเกาหลีมันไม่ค่อยอาบน้ำนะใครที่เคยไปทำงานเกาหลีรู้เลยว่าไอ้พวกเกาหลีเนี่ยแม่งไม่ค่อยอาบน้ำบางคนนี่แม่งกุยมากกุยอ่ะรู้เลยว่าแม่งกุยอ่ะคำว่าเหม็นกุยจังนี่มาเลย และคนไทยอ่ะทำงานเสร็จก็ต้องอาบน้ำใช่ป่ะอารมณ์คนไทยแบบเหงื่อออกหรือเหนื่อยๆมาอะไรเงี้ยเหมือนผมอะผมก็ทำงานผมก็อยากอาบน้ำอ่ะทำงานเสร็จถูกป่ะแล้วอารมณ์แบบเปิดน้ำอ่ะแล้วแม่งคือแม่งสะเก็ดน้ำแข็งแม่งออกมาตามน้ำเว้ยตามสายยางเลยคือสมมุติว่ามันมีถังรองใช่ป่ะในห้องน้ำอ่ะมันจะมีถังรองเป็นถังแดงๆเว้ยประมาณเท่าเอวผมนี่แหละเท่าเอวประมาณเท่าเอวเนี่ยคือบนน้ำอ่ะแม่งเป็นสะเก็ดน้ำแข็งอ่ะไอ้เหี้ยยังกับอาบน้ำเซเลปี้อ่ะคือกูทำงานมาเหนื่อยๆกูต้องมาอาบเซราปี้อีกเหรอกูต้องมาอาบเกล็ดน้ำแข็งอีกเหรอคือทุกๆวันน่ะที่ผมทำงานมาเสร็จใช่ปะคืออารมณ์แบบอยากอาบน้ำอ่ะแล้วแบบใส่ผ้าขนหนูรัดไปเลยเดินเข้าห้องน้ำแม่งก็หนาวแล้วอ่ะคือแบบหำหดแล้วอ่ะคือผมไม่ได้ทะลึ่งนะเว้ยอันนี้คือเรื่องจริงเลยไม่ใช่อารมณ์แบบอยู่เป็นโสดไปอาบน้ำไปดึงสโตกไปตำโคกตำหมอยไม่ได้นะแม่งโอ้โหแทบเจ้าแหนบดึงออกมาแล้วว่าแม่งเย็นน่ะผมหนาวอ่ะไม่ใช่คุณคิดแบบพี่เลนเย็นมาเหนื่อยทำงานเหนื่อยๆอยากดึงสโตกเนี่ยคุณไปดึงสโตกในห้องน้ำแม่งไม่ได้นะเพราะแม่งหนาวแม่งหดเหลือก็จิ๊ดเดียวอ่ะอารมณ์แบบผมอาบน้ำเว้ยผมปิดปากไว้ไงเนี่ยปุ๊บปุ๊บคืออารมณ์เหมือนแบบชักกี้ถือคัตเตอร์อ่ะพี่น้องเคยดูชักกี้ไหมไอ้ชักกี้ไอ้ตุ๊กตาผีอ่ะอาบน้ำเหมือนชักกี้แม่งเอาใบมีดโกนมากรีดหลังผมเนี่ย ดอยู่เงี้ยคืออาบทีไรแม่งเหมือนจะเกี้ยวมีดโกนมากรีดหลังผมอะอย่างนี้เลยผมอาบฮูฮูผมร้อง อันนี้ผมไม่ได้พูดเอาเองนะอันนี้คือเรื่องจริงเว้ยพี่เว้งน้องเคยเห็นหน่วยซิลที่แม่งกระโดดลงน้ำมีน้ำแข็งก้อนนะผมจะบอกว่าน้ำแข็งก้อนกับน้ำแข็งละเอียดอะแม่งไม่สู้น้ำแข็งละเอียดนะน้ำแข็งละเอียดนี่แม่งหนาวอีกคืออารมณ์เหมือนแบบตักน้ำแล้วแม่งมีสะเก็ดน้ำแข็งอะลาดลงไปในตัวคือผมต้องปิดปากอยู่เนี่ยร้อง ปกติผมก็อาบน้ำอยู่มาสัก5 นาทีนะแต่ที่เกาหลีเนี่ยผมต้องพูดแบบไม่อายเลยผมอาบน้ำนี่ไม่เกิน30 วิไม่เกิน5 ขันเนาะรีบถูรีบอาบรีบเสร็จอะคือแม่งหนาวอะคือเป็นไปได้นะผมนี่ไม่อยากจะอาบน้ำนะแต่คือคนอยู่ด้วยกันไงไอ้ฟุกก็พยายามแสดงกล้ามหำอะคือแบบผมอาบได้อะกูอาบได้ไม่ร้องแต่ผมไม่รู้ว่าในห้องน้ำมันเป็นไงนะไม่รู้อะมันอาบยังไงของมันแต่มันก็อาบทุกวันนะแต่ผมเนี่ยยอมรับผมก็อาบทุกวันนะแต่ผมอาบไม่ได้สะอาดเท่าไหร่รู้สึกว่าแม่งหนาวมากเว้ยแบบไม่ไหวอ่ะผมจะบอกว่าโรงงานมันไม่ค่อยใช่สไตล์ผมสักเท่าไหร่นะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบผมไม่อยากอยู่อ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวที่ผมอยากจะทำเว้ยผมชอบงานอาราไบมากกว่านะสำหรับผมนะแม่งไม่จำเจแล้วแม่งก็โอกาสที่เราจะโดนจับอ่ะค่อนข้างยากนะไม่เหมือนโรงงานเนี่ยโอกาสโดนจับเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยผมว่าง่ายกว่างานอาราไบอ่ะสำหรับผมนะงานสวนงานอะไรอ่ะมันมีที่วิ่งไงมันมีที่หนีไงแต่โรงงานเนี่ยถ้าตำรวจเข้านี่คือเกมเลยถ้าตม.เข้านี่คือเกมเลยนะตอนนั้นผมทำได้สักประมาณสัก6 วันหรือ7 วันน่ะผมก็รู้สึกผมบอกไอ้ฟุกว่าผมไม่อยากอยู่โอ้กูไม่อยากอยู่แล้วกูจะกลับบ้านเงี้ยไอ้ฟุกก็งงนะว่าแม่งกลับจริงเหรอแม่งอยู่ด้วยกันอดทนกันก่อนเงี้ยมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันเงี้ยมาให้มันไปอยู่แผนกลูกอมก็ได้เดี๋ยวให้ผมมาไปอยู่ในแผนกทั่วไปไม่รู้อะผมไม่อยากอยู่อะคือคนไม่อยากอยู่มันก็คือมันไม่อยากอยู่นะครับเนาะมันไม่มีเหตุผลนะแค่เหตุผลขี้ไม่ออกแค่นี้มันก็กลับบ้านได้แล้วคนไม่อยากอยู่ถูกปะแต่ถ้าคนอยากอยู่แม่งเหนื่อยแค่ไหนลำบากแค่ไหนมันก็อยากอยู่อะตอนนั้นผมหมดเป้าหมายแล้วอะผมไม่ค่อยอยากจะอยู่ผมก็เลยลงมาปรึกษาคนแก่คนอะไรข้างล่างอะคนที่เขาทำงานนานๆนะเพราะว่าผมอยากกลับแล้วช่วยติดต่อกับพวกแท็กซี่หรือคนที่รู้จักพาผมกลับได้หน่อยเดี๋ยวผมจะโทรไปหาแม่ผมขอเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับตอนนั้นผมบอกนะว่าผมไม่มีเงินเก็บสักบาทเลยนะเว้ยที่ผมไปทำงานเกาหลีอะผมส่งมาใช้แต่ค่างวดรถงวดอะไรหมดแล้วแบบช่วงนั้นคือผมไม่มีเงินเก็บอะผมมีเงินเก็บไม่กี่บาทนะไม่กี่แสนวอนที่ผมติดตัวนะมีเงินนิดเดียวผมก็โทรไปบอกแม่ผมนะว่าผมไม่อยากกลับแล้วผมไม่อยากอยู่แล้วเว้ยผมก็เลยโทรติดต่อไปกับคนคนหนึ่งนะครับเนาะที่เป็นที่เขามาได้ผัวเกาหลีให้เขาติดต่อตั๋วเครื่องบินติดต่อ ผมไปทำพาสปอร์ตใหม่นะครับต้องอย่าลืมนะว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่มีพาสปอร์ตผมโดนไอ้เหี้ยไกด์เกยึดไปแล้วแม่งยึดพาสปอร์ตผมไปแล้วแม่งไม่ให้ผมคืนเลยเว้ยแล้วผมก็ต้องไปทำใหม่อ่ะคือผมไม่มีพาสปอร์ตเก่าที่จะไปยืนยันตัวเองว่าผมอ่ะชื่อนี้คนไทยเป็นคนไทยอะไรประมาณนี้ไปถ่ายรูปไปทำนู่นทำนี่เพื่อแบบหาข้อมูลกับสถานกงสุลว่าผมมามีตัวตนเป็นคนไทยจริงนะให้ออกพาสปอร์ตเพื่อผมอ่ะจะได้เดินทางเข้าไทยได้แล้วผมก็ติดต่อแล้วก็ให้สามีเขาอ่ะมารับผมที่โรงงานตอนนั้นอ่ะไม่อยากกลับนะคือใจนึงอ่ะผมห่วงไอ้ฟุกด้วยผมพามันมาแล้วผมรู้สึกว่าผมเป็นห่วงมันอ่ะแต่ว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมไม่อยากอยู่แล้วถามมันแหละว่าถ้ามึงไม่กลับอ่ะกูกลับนะคือมันอยากอยู่อ่ะไอ้ฟุกอ่ะมันอยากทำงานต่อผมเข้าใจน้องนะว่าแม่งคือมันมาทำงานมาหาเงินอ่ะ ครอบครัวของไอ้ฟุกก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากผมเข้าใจน้องอยู่แต่คือผมแม่งอยากกลับแล้วไงตอนนั้นอ่ะผมคุยกับผู้หญิงแล้วคือนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ผมอยากกลับคือจะมาหาผู้หญิงอ่ะ วันนั้นเขาเป็นครู ผมก็เลยแบบรู้สึกว่าผมอยากกลับอ่ะผมก็เลยแบบคุยด้วยอะไรด้วยนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะแต่เหตุผลหลักๆคือผมไม่อยากอยู่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากอยู่โรงงานอ่ะถ้าผมได้ย้ายไปที่อาราไบหรือทำงานสวนผมไม่กลับนะผมก็จะทำงานต่อเว้ยแต่นี่คือแบบผมชวนไอ้ฟุกแล้วว่าคือมันจะย้ายบ่อยมันก็ไม่ไหวผมนี่แม่งจอมย้ายโรงงานจอมย้ายเถ้าแก่อ่ะคือ3 เดือนแม่ง 4-5 เถ้าแก่คือไม่ไหวอ่ะคือโอ้โหไปไหนแม่งเถ้าแก่แม่งจะแบ็คลิสผมแล้วอ่ะตอนนั้นผมก็เลยคิดแล้วว่าแม่งไม่เป็นไรฟุกถ้ามึงจะอยู่ก็อยู่ไปแต่ว่ากูก็กลับนะก็บอกน้องแล้วนะทีเนี้ยแท็กซี่เนี่ยก็มารับผมเนี่ยไปนอนบ้านคนที่ผมติดต่อว่าผมจะกลับอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ1 คืนผมก็ไปอยู่ที่นั่นนะครับไปอยู่กับเขาเขาก็ถามแล้วว่าทำไมอยากกลับนู่นนี่นั่นผมก็พูดสาเหตุผมไปครับผมนี่แม่งอึดอัดเรื่องโรงงานด้วยผมต้องบอกนะว่าอันนี้ไม่ได้โกหกแล้วผมก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังด้วยว่าจริงๆแล้วผมแม่งอึดอัดมากไม่อยากอยู่โรงงานมากผมไม่เป็นตะอยู่อ่ะผมรู้สึกว่าขอกลับบ้านดีกว่ากลับไทยดีกว่าแล้วเนี่ยแท็กซี่ก็มารับผมเพื่อไปทำพาสปอร์ตนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือกำลังจะกลับแล้ว EP หน้าก็คือจบแล้ว EP นี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับเถ้าแก่ที่4นะครับงานโรงงานสำหรับผมยังไม่ได้เงินสักบาทเลยนะต้องบอกก่อนผมไม่ได้เงินสักบาทเกี่ยวกับโรงงานเนี่ยทำงานมา 5-6 วันก็โอเคกลับไม่เอาเงินกลับเลยฟรีๆก็ประมาณนี้ครับ EP นี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับใน EP หน้า EP นี้ก็กลับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ